สวัสดีครับ คราวนี้มาถึง ดวงของคนวันพฤหัส ในเดือนมีนาคมเป็นยังไงบ้างนะครับ สีที่เสริมดวงของคนวันพฤหัสเนี่ยเด่นเลยคือสีแดง จะได้ในเรื่องของคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับ ได้รับของขวัญของฝากของกินต่างๆเนาะส่วน สีชมพูเนี่ยจะได้ในเรื่องของหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะครับ สีเขียว เด่นมากในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือ คนช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องของบริวารอะไรก็แล้วแต่นะครับ มี3สีนี้ที่เด่นๆนะครับ ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของ จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็ต้องเน้นในเรื่องของสีน้ำเงินหรือสีม่วง นะโอเค คนวันพฤหัสเนี่ยในเดือนมีนาคมต้องบอกว่า ในช่วงนี้นะครับ แปลกนะ ต้องบอกว่าแปลกว่าคนวันพฤหัสเนี่ยช่วงเดือนนี้จะเจ้าเนื้อ น้ำหนักจะขึ้น เพราะอะไร เดี๋ยวก็มีคนโทรมา เดี๋ยวเรื่องของเพื่อนจะโทรมาชวนไปกินโน่นกินนี่กันเสมอ นี้ก็ต้องพิจารณาระวังน้ำหนักขึ้นกันด้วยนะ ส่วนทางด้าน สิ่งที่เราคิดในช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันพฤหัสในเรื่องของความคิดความกังวลมีบ้างนะครับ จะทำอะไรพิจารณานิดนึงบางทีสิ่งที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันดีมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คุณคิดก็ได้ แต่ว่าในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยตอนนี้สนับสนุนคนวันพฤหัสในเดือนนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ยมีเกณฑ์เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการขยับขยาย ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่เอื้อนะครับ และก็ในเรื่องของงานจะได้ในเรื่องของบริวารเข้ามาสนับสนุนแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงนี้คนวันพฤหัสเนี่ยท่านที่ทำธุรกรรมเอกสารเกี่ยวกับทางด้านการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่เรื่องของการเซ็นสัญญาแน่นอนในช่วงของปลายปลายเดือนนะครับ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายยิบยิบย่อยๆในเดือนนี้สักนิดหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการซื้อของกินของฝากอะไรต่างๆผมได้บอกว่าคนพฤหัสในเดือนนี้อาจจะเรื่องของมีความเจ้าเนื้อน้ำหนักขึ้นต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้คนพฤหัสเนี่ย อาจจะได้ช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการทำมาหากินต่างๆ จะสื่อออนไลน์ได้หมดนะครับ แล้วทีนี้ ในเรื่องของความรักของคนวันพฤหัสเป็นอย่างไรบ้าง ความรักคนที่เป็นโสดจะมีแม่สื่อแม่ชัก หรือ แนะนำให้ได้รู้จัก นะ เราอาจจะถูกอกถูกใจก็ได้ แต่ในเรื่องของคนมีคู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์ได้รับของขวัญของฝากจากคนรักด้วย นะครับ ในเรื่องของความรักคนพฤหัสนี้ค่อนข้างดีนะ แต่ในเรื่องของสุขภาพนี้ต้องระวังในเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เรื่องของหูอื้อมีบ้างนะ การปวดข้อปวดเข่าคนวันพฤหัสนะครับ ช่วงคราวนี้เรากลับมาดูว่าในแต่ละวันของเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรบ้าง วันที่1ถึงวันที่3เนี่ยนะครับ เป็นความเขาเรียกว่าเป็นช่วงของความ คิด การตัดสินใจด้วยมันเกิดความลังเลไม่มั่นใจไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีความมั่นใจเราต้องลดลงครึ่งหนึ่ง พิจารณาให้ดีก่อนในช่วงวันที่1ถึงวันที่3เนี่ยนะจะทำอะไรพิจารณาให้รอบคอบก่อนว่าเฮ้ยมันดีจริงไหมมันใช่จริงไหมหรืออะไรที่เรามองว่ามันไม่น่าจะดีมันอาจจะลองศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอาจจะดีก็ได้นะครับส่วนวันที่4วันที่4วันที่5วันที่6เป็นอย่างไรบ้างวันที่4วันที่5วันที่6จะต้องบอกว่าจะทำอะไรจะมีคนคอยสนับสนุนหรือมีคนคอยติดตามช่วยเหลือเรา นะครับแต่วันที่7 8 9เนี่ย คนวันพฤหัสเนี่ย ต้องบอกว่าเฮงปังรวยครับมีเกณฑ์ได้เงินก้อนตกลงอะไรกันไว้ วันที่7 8 9นี้ได้แน่นอน นะครับมีใครตกปากรับคำว่าจะให้ได้แน่นอนเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้วยนะครับส่วนวันที่10 11 12ต้องบอกว่ามันเราได้ตังค์มาแล้วนี่คราวนี้ก็ช้อปปิ้งจ้ะช้อปปิ้งอาจจะเป็นเรื่องของขวัญของฝากให้กับบุตรหลานหรือคนใกล้ชิดก็ได้หรือซื้อของขวัญซื้ออะไรให้กับตัวเองได้นะครับส่วนวันที่13 14 15ก็ต้องระวังนิดนึงนะ พอเหมือนได้ตังค์มีตังค์ปุ๊บเนี่ยบริวารจะนำปัญหามาให้ ก็ต้องเงียบๆได้ได้เงินแล้วต้องเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะ มีคนมา เขาเรียกว่า ทำให้หงุดหงิดใจหรือไม่คิดว่าจะ มีเรื่องเกิดขึ้นก็มีเล็กๆน้อยๆจากเรื่องของบริวารนะครับ ส่วนวันที่16 17 18เนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะนำงานมาให้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่ดีนะดีนะครับเพราะว่า19 20 21เนี่ย เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเราจะได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะ ชัดเจน ตรงประเด็นเลยเรียกว่า คนพฤหัสเนี่ยในเดือนมีนาคมเนี่ยมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่และงานที่ได้ทำให้เราค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับส่วนที่22 23 24เนี่ย หลังจากที่ได้ตำแหน่งแล้วเนาะหรือว่าขยับขยายในเรื่องของงานแล้ว คราวนี้ก็มาเรื่องของงานที่ต้องรับผิดชอบจุกจิกค่อนข้างเยอะในช่วงนี้เป็นช่วง3วันที่ต้องเคลียร์งานยิบย่อยให้เสร็จนะครับส่วนวันที่25ถึงวันที่27เนี่ยจะบอกว่าคนพฤหัสเนี่ย ใครที่ท่านที่มีเกณฑ์ในเรื่องของไปตกลงหรืออะไรต่างๆเกิดขึ้นมันมีเกณฑ์เรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆหรือท่านที่ดูอะไรเอาไว้ถึงเวลาได้ตามนั้นนะครับมีการเรื่องของเซ็นเอกสารพันธะผูกพันระยะยาวอาจจะเป็นเรื่องของบ้าน หรือรถไฟแนนซ์อะไรต่างๆผ่านแน่นอนนะครับ ส่วนตั้งแต่วันที่28จนถึงวันที่31เนี่ยเป็นช่วงของการนำเสนอผลงานหรือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ จะดีมากบอกเลยนะครับยังไงก็ คนวันพฤหัสก็ฝากไว้นิดนึงในเดือนนี้ทำอะไรก็ระมัดระวังนะครับแต่ก็มีโชคเรื่องของการเงินแน่นอนนะขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วย แล้วพบกันนะครับในวันศุกร์ต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ